มาอีกแล้วครับ <laughs> พี่น้องครับ น้องแมวนะฮะเข้ามาแอบในกระโปรงหน้ารถคันนี้อีกแล้วนะฮะตัวนี้เป็นตัวที่2นะครับเป็นตัวที่2นะแอบเข้ามาอยู่หน้ารถนะครับผมสังเกตตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่า มีแมวมาป้วนเปี้ยนอยู่ใกล้ๆรถมีรอยเท้านะฮะเลยแอบสังเกตว่าเขาจะออกมาตอนไหน
น้องชื่อว่าน้องมีบุญนะคะ
ชื่อน้องอะไรนะทายนะฟ้าใส
น้องมีบุญ
น้องมีบุญเดี๋ยวพาไปฉีดวัคซีนก่อน
จะไปไหนคะฟ้าใส
กำลังจะพาไปน้องมีบุญไปหาหมอค่ะ
ไปฉีดอะไรคะ
ไปฉีดยา
โอเค ถึงแล้ว
กำลังอาบน้ำให้สมาชิกใหม่นะครับที่ไปหาคุณหมอตะกี้นี้ยังฉีดวัคซีนไม่ได้นะฮะ ได้แค่ยาฆ่าพยาธินะฮะต้องทานยาฆ่าพยาธิก่อนขับถ่ายพยาธิออกก่อนนะฮะแล้วก็เลยมากำจัด เห็บหมัดนะฮะอาบน้ำให้นะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับอาบน้ำอะไรเสร็จเป่าขนเสร็จนะก็รอนะว่าตัวเรียกมีโชคกับเรียกเงินเขาจะต้อนรับสมาชิกใหม่ไหมแต่ก็เท่าที่ดูนะฮะก็น่าจะต้อนรับนะมาสำรวจนะครับมีโชคมาสำรวจแล้ว นะครับชื่อน้องมีบุญ นะฮะน้องมีบุญ
มีบุญมี